Cantina, Cantina. Not, not too close, huh, because we don't see anything. Stop there, stop, stop.
หยุดก่อน
Okay, now you see.
มันจะได้เห็นชัดๆอยู่แถวนั้นแหละค่ะ
จัดแถวให้สวยๆก่อนพร้อมแล้วค่อยบอกนะคะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน
What five hundred baht. I gave five hundred baht.
จี เอ็ม เองแหม
You can ask them.
สีฟ้าพร้อม พร้อมพร้อมพร้อมเคารพสวัสดีครับ
เล่นได้สวยนะไม่สวยไม่ได้ที่หนึ่งนะ
This is a Mercedes.
ได้ละ ได้กี่ยังมันไม่แล้วเนี่ย ต้อยไปอีกต้อยไปอีกต้อยไปอีกต้อยไปนู่นเลย ต้อยไปนู่นได้ ต้อยไปอีก
เรามอบจ้า
ล็อบบี้ล็อบบี้
ใหญ่จริงไหมคะพี่ขา ถึงเร็วจริงๆนะเปล่าอ่ะสะใจน้องจีอยู่ยาวเป็นสกอยสาวเพราะมี คนเดียวนะ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปเมืองชน เมื่อวานแว้นไปเมืองชนสาวสาวหนองมนถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไประยองเมื่อวานแว้นไประยองสาวสาวจ้องมองบอกเหมือนคนระยองฮี เหมือนฮี หน้าเหมือนฮี เหมือนฮีเหมือนคนระยองฮี
สีฟ้าพร้อม
โอ้ไม่
เคารพประธานสามสี่
ขอบคุณค่ะ